โทษของโทษทั้งหลาย กิเลสอกุศลทั้งหลายเป็นโทษ เพราะนำมาซึ่งทุกภัยต่างๆ ซึ่งความไม่รู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ เป็นเหตุที่ทำให้เกิดอกุศลทุกอย่าง ดังนั้น โทษของโทษทั้งหลาย ก็คือความไม่รู้ จากการสนทนาฉันนะสูตรที่มสภ. 27 มิถุนายน 2563
ที่ท่านอาจารย์กล่าวในเบื้องต้นว่าขณะนี้ครับเห็นโทษแล้วหรือยัง คิดที่จะละแล้วหรือยัง การที่จะเห็นโทษของอกุศลธรรมทั้งหลายนี่ครับท่านอาจารย์ก็ต้องเป็นผู้ที่ค่อยๆเห็นโทษตามลำดับอย่างนั้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ตามลำดับของปัญญาไม่ใช่ตามลำดับที่เราคิดเองเดี๋ยวนี้มีโทษไหมคะ
มีโทษครับ
อะไรเป็นโทษเห็นไหมคะต้องละเอียดอย่างนั้นแม้แต่ว่าแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะมีโทษไหมถ้าไม่มีไม่ต้องละสิแต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นโทษหรือเปล่าถ้าไม่เห็นโทษก็ไม่ละอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครจะละได้โดยง่ายพอฟังปุ๊บก็จะละละเป็นไปไม่ได้เลยค่ะต้องเป็นความเข้าใจละเอียดขึ้นว่าเดี๋ยวนี้มีโทษไหม
มีโทษครับ
ธรรมะทีละคำถ้าไม่ใช่ทีละคำไม่มีทางที่จะชัดเจนได้ผิดซ้ำเติมเข้าไปอีกโดยไม่รู้ตัวที่ผิดซ้ำเติมกันไปทีละเล็กทีละน้อยโดยไม่รู้ตัวเพราะเหตุว่าประมาททุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดว่าแค่ฟังเข้าใจแล้วแต่ถ้าตอบว่าเดี๋ยวนี้มีโทษเดี๋ยวนี้อะไรเป็นโทษ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้โทษคืออะไร
โทษคือความไม่รู้ครับ
นี่แหละค่ะตัวนี้แหละชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
มีความ รู้อยู่ตลอดก็ไม่เห็นโทษ เพราะฉะนั้นจึงฟังคำของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้และให้เราได้เกิดความเข้าใจละเอียดยิ่งเพื่อที่จะรู้สะสมความรู้ซึ่งความรู้นั่นแหละจะทำหน้าที่ดับกิเลสไม่ใช่มีใครจะไปละกิเลสอะไรได้เลยไม่มีใครจะไปเห็นโทษของกิเลสและละกิเลสได้นอกจากปัญญาความรู้ความเห็นถูกต้องเท่านั้นเนี่ยค่ะเห็นไหมคะต้องละเอียดจริงๆเพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังเป็นเราสนุกสนานขณะนี้กำลังทำอะไรกำลังพูดเรื่องอะไร อวิชชาเป็นโทษก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นจึงทรงแสดงธรรมะโดยนัยยะประการทั้งปวงโดยละเอียดยิ่งให้รู้จริงๆว่านี่คือโทษใช่ไหมคือความไม่รู้โทษที่สุดโทษของโทษทั้งหลายนี่แหละคือความไม่รู้
อันนี้ก็ลึกซึ้งมากครับท่านอาจารย์เพราะว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าโทษคือความไม่รู้
เพราะฉะนั้นเข้าศึกษาพระธรรมรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า
ไม่รู้จักเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนตรงแล้วก็คิดเองด้วย ถ้าจะกล่าวธรรมะอะไรก็คิดเองทั้งนั้น
ครับ
แต่แค่คำถามว่าทำไมเขาจึงละไม่ได้ก็ผิดแล้วใช่ไหมมีเขาทั้งตัว แล้วทำไมละไม่ได้ก็เพราะไม่รู้ทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับ
มีเขาก็ผิดแล้วและจะละก็ผิดแล้วเขาจะละนะคิดดูก็แล้วกันเก่งยังไงรู้จักอะไรหรือเปล่าโทษอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ต้องรู้ว่าไม่รู้เลยค่ะจึงได้ฟังพระธรรมและกว่าจะค่อยๆรู้ในขั้นฟังซึ่งจะนำไปสู่การอบรมภาวนานะคะที่จะรู้สิ่งที่มีตามที่ได้ฟังจนกระทั่งประจักษ์แจ้งเนี่ยถ้าขาดการฟังคำก็คือว่าไม่มีหนทางเลยเพราะฉะนั้นใครจะปฏิเสธปริยัติไม่ต้องศึกษาคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเป็นใครเขานับถืออะไร
ครับ โทษที่จะละเนี่ยแล้วจะเห็นโทษเนี่ยคืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ถ้าไม่รู้ละได้ไหมคะ
ไม่สามารถที่จะละได้ครับ
จากไม่รู้แล้วจะรู้ได้อย่างไร
ต้องศึกษาต้องฟังพระธรรมครับ
เห็นไหมคะขาดได้ไหมคิดเองได้ไหม ไปสำนักปฏิบัติได้ไหมทำอย่างอื่นที่จะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
คิดว่ารู้ได้ไหมไม่มีทางเป็นไปได้เลยนั่นคือไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นต้องตรงนะคะจากไม่รู้เลย แล้วยังไงยังไงก็ไม่มีทางรู้ถ้าไม่ได้ฟังคำ ที่พูดถึงสิ่งที่มีจริงๆอย่างถูกต้องให้เข้าใจถูกต้องตามลำดับขั้นเพราะว่าไม่รู้มานานเท่าไหร่ในสังสารวัฏ และจะหมดความไม่รู้ไป ทันทีเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ไหมในเมื่อเดี๋ยวนี้ ไม่รู้รอบตัว มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏทั้งหมดไม่รู้ทั้งหมดนี่รู้ไว้เสีย นี่คือความไม่รู้ถึงอย่างนี้และก็ไม่ใช่วันนี้วันเดียวทุกวันด้วยตั้งแต่เกิดจนตายและก็ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวด้วยกี่ชาติมาแล้วในสังสารวัฏเพราะฉะนั้นประมาทได้ไหมว่าจะรู้จะเข้าใจสิ่งที่มีขณะนี้เดี๋ยวนี้ตามความเป็นจริงโดยไม่อาศัยผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้เพราะฉะนั้นคำว่าตรัสรู้เนี่ยค่ะมีความหมายไม่ใช่ธรรมดาอย่างที่เราคิดกันละรู้อย่างทำดีละชั่ว ไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะคะแต่รู้ความจริงแท้ถึงที่สุดของสิ่งที่กำลังมี